พ่อพาพี่เดือนไปออกกำลังกายเฉยๆเดี๋ยวพ่อก็มา พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อกับพี่เดือนมาแล้ว พ่อกับพี่เดือนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดาวไปรับสิครับ พ่อพาพี่เดือนไปออกกำลังกายเฉยๆเดี๋ยวพ่อก็มา เดี๋ยวพี่เดือนก็มา จะร้องทำไม อยู่กับแม่แป้งไปว่านู่นแม่แป้งก็อยู่ตรงนู้นไง พ่อพาพี่เดือนไปออกกำลังกายครับ แล้วจะไม่ให้พ่อจับใครได้เลยบอก ดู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  วันเอ้ยคนเก็บขยะมันเก็บยากลูก ตกมันได้ทุกวันโอ้ยเนาะ ใหญ่ขึ้นตาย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  แล้วจะมีเวลาได้ออกงานไหมนี่ ดาวบอกตอนเด็กผมจะออกงานไว้ให้พ่อกับแม่ครับ พอตอนโตผมจะตกมันอย่างเดียว โอ้ยตายทะลักข่อย นี่คือน้องดาวของแท้ครับ ตื่นเช้ามาต้องได้ยินเสียงแบบนี้ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ยินเสียงแบบนี้ไม่ใช่ดาวครับ พ่อแม่เริ่มใจคอไม่ดีแล้ว นี่ ถ้าดาวมันต้องอย่างนี้ครับ พี่เดือนไปไหนพี่เดือนไปไหน พ่อพาพี่เดือนไปไหนทำไมไม่เอาอ้วนไปด้วย พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน มาเอาอ้วนไปด้วย พ่อพาพี่เดือนไปไหนครับ เอ๊ะ เออ คนอะไร ตกมันยังมีเสน่ห์โอ้โห เอาละครับ ตึม นั่น นี่ง่าหัก แตก เออแตกง่า นั่นฉันว่าแห้งมักย่องเด้ เออ คงใส่จะมีเชือกเดียวในบ้านตะกลางนี่แหละ ตกมันได้ทุกวัน กินก็เก่ง ตกมันก็ดี ยังจะมาเถียงอีก แมนบอ ดาวตกมันดีบอ บอกว่านาสิคาด เย้ นั่นนั่นนั่น นั่น เจ็บบ่นั่นนั่น สะดุดขาเจ้าของลมนั่น มันจะเจ็บแข้งเจ็บขาว่า แม้ว่ามันจะเจ็บแข้งเจ็บขาวะ โอ้ พอละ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  มันจะเจ็บแข้งเจ็บขา เออ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออ นั่น นั่น โอ้พี่หลงก็เป็นพี่ชายที่แสนดีเหลือเกินดูค่ะ เห็นน้องตกมันมานั่งเฝ้า โอ้พี่หลงเอ้ย อืมพอละวะมันจะเจ็บแข้งเจ็บขา พอละพอละพุ่นพี่เดือนมาแล้วเศร้าเศร้าเศร้า ได้ยินเสียง พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อกับพี่เดือนมาแล้ว พ่อกับพี่เดือนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดาวไปรับสิครับ ดาวไปรับสิครับ ดาวก็ไปรับสิครับ มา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 ลูกน้อยมามามา ไปทำไมนานจังเลย ไปจนให้หนูได้ไปตามเนาะ ทำไมพี่กับพ่อไปนานจัง ทำไมต้องให้หนูลงไม้ลงมือเอง ทำไมต้องให้หนูไปตาม พี่เดือนไปแล้ว โอ้ถึงขั้นลงมือไปตามพี่เองเลยนะคะ เอฟ ซี สุดยอดมากเลย โอ้ยไปใส่อีกนอกบัด พี่สิผูกนานละ ลงถึงขั้นดาวไปตามนะ ไปก็ไปนานเกินไง อ่ะ อันนี้แนวขัน ต้องให้ดาวไปตามเลยใช่ไหม เออเอามาเอามา บอแมนตัวยู่ตัวยู่ เอาสองเลย เนี่ยบอกแล้วว่าไปไหนมาไหนอย่าไปกันนาน ไม่ต้องให้ผมไปตามถ้าผมไปตาม มันจะบันเทิงดาวบอกเนาะดาวเนาะ โยนเข้าไป เห็นไหมผมไปตามมันบันเทิงเลย ไปกินอ้อยน้ำอายเร็วๆนะ วิ่งไปตามเลย ผมบอกแล้วไปฟ้องแม่แป้งเลย แม่แป้งครับ พี่เดือนกับพ่อเลินไปนานนะครับผมไปตามเลยผมเก่งไหมครับผมไปตามพี่กับพ่อได้ ผมเก่งไหมครับแม่ครับ เออเก่งล่ะเก่ง อะไรเก่งที่สุดเลยแม่แป้งมา หนูเก่งที่สุดเลยลูก ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ กวนพี่ปื้มแล้ว เอาเอาพี่หลงรัดเด้อพี่หลงรัดไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ